นี่ค่ะเพื่อนๆ พริกมะระมะเขือ ยัดไส้นะคะ เนื้อปลาอินทรีค่ะ เอาไปทำยงเตาฟูนะคะ หรือว่าเอามาจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปิ้นจะมาทำ เมนู ผักยัดไส้นะคะ ก็คือว่ามะระนะคะ อันนี้ก็มะเขือ แล้วก็พริกใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เนื้อปลาอินทรีนะคะ ที่ขูดแล้วนะคะ เรามาหั่นผักกันก่อนนะคะ มะระก็ต้องเอาข้างในออกก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มะเขือนะคะ เดี๋ยวอันนี้พี่ปิ้นจะ ทำให้ดูก่อนค่ะ มะเขือนี่มันเล็กนะคะ มันไม่ได้ใหญ่นะคะ ต้องหั่นแบบนี้ค่ะ แล้วพริกก็ผ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็แคะไส้นี้ออกค่ะ แล้วพี่ก็จะทำนะคะ ขอทำผักก่อนนะคะ มาดูวิธีการทำเนื้อปลากันนะคะ ใส่รสดีสักนิดค่ะ ใส่เกลือสักนิดนะคะ ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะรสดีมันเค็มค่ะ โอเค อันนี้แป้งมันนะคะ แป้งมันสำปะหลังหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ จะให้เนื้อปลาเกาะติดกันนะคะ อันนี้คือน้ำเย็นนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ มาค่ะ เรามาทำกันนะคะ คือว่า มะระนี่นะคะ พริก มะเขือนะคะ ถ้าเราทอดแล้วเราเอาไปกินกับซอสก็ได้ หรือว่าทำยงเตาฟูก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำเย็นนะคะ ไม่ให้เขาติด ชามนี้นะคะ อันนี้มะเขือนะคะ มะเขือก็ต้องหนีบ2อันนะคะ แม้ไม่ติดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พริกกระผ่าแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำแบบว่ายงเตาฟูที่ไม่ทอดก็ได้ทอดก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ปิ้นก็จะ
โอเคค่ะ
เอาไปทอดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะ มาระยัดไส้นะคะ เนื้อปลาอินทรีค่ะ เราจะทอดก็ได้หรือว่าจะเอาไปใส่ในต้มจืดเนาะก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำเมนูอะไรนะคะ อันนี้พี่ปิ้นก็เดี๋ยวจะเอาไปทอดสักครึ่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้พี่ปิ้นเก็บไว้ตู้เย็นนะคะ ตอนนี้เรามาทอดกันค่ะ ใส่น้ำมันทอดให้สุกนะคะ ทอดสุกแล้วนะคะ วันนี้ลูกสาวทอดค่ะ ลูกสาวบอกว่าจะเอาไปทำยงเตาฟูนะคะ ยงเตาฟู เดี๋ยวมาดูเขาทำนะคะ จะเอาไปจิ้มน้ำจิ้มกินก็ได้แหละค่ะ จะเอาไปผัดเต้าเจี้ยวอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าจะทำยงเตาฟูนะ ในน้ำซุปนี้ก็ใส่คนอนะคะ ใส่คนอใส่เกลือ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ผักทอดมะระอะไรลงไปนะคะ
ใส่ไปนะคะ อันนี้ไม่ได้ทอดนะคะ ใครอยากกินทอดก็ได้ ไม่ทอดก็ได้ ใส่ไปแบบนี้ค่ะ ใส่ใบหอมลงไปค่ะ ปลูกเองนะคะ ใบหอมที่ปลูกเองหวานค่ะ ใส่พริกนะคะ พริกยัดไส้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ มะระยัดไส้ทอดแล้วนะคะ ยงเตาฟูค่ะ ภาษาจีนเรียกยงเตาฟูนะคะ นี่ค่ะ ยงเตาฟูสุกแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณ Thank you, terima kasih คำเสียค่ะ